สวัสดีครับ พบกับผมนายสิทธิพร อนุชลธาร รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหกศูนย์ห้าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์แปดแปด ศูนย์ Sec สอง นะครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการบัญชีเทียบโอนนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการบริจาคที่ง่ายแสนง่ายด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Donation หรือที่เราเรียกกันว่าการ Donate ซึ่งระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์นี้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเทนต์ของคุณสุภัตตา ธนเสนีวัฒน์ ประธานคณะกรรมการจรรยาบรรณในจดหมายข่าวสภาวิชาชีพบัญชี ฉบับที่ หกสิบเก้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันได้เลย ระบบบริจาค e-Donation คืออะไร ระบบ e-Donation คือระบบที่กรมสรรพากรพัฒนาขึ้นเพื่อใช้รองรับข้อมูลการรับบริจาค และอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้บริจาค สามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ โดยที่ไม่ต้องนำหลักฐานเอกสารต่างๆ ในการบริจาคมาแสดงต่อกรมสรรพากร หน่วยรับบริจาค หนึ่ง สถานศึกษา จะต้องเป็นสถานศึกษาของรัฐบาลนะครับ สอง ศาสนสถานทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวัดไทย โบสถ์ หรือว่ามัสยิดนะครับ สาม โรงพยาบาล จะต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับ สี่ องค์กรสาธารณสุข ในการบริจาคเราจะแบ่งเป็นสองทางนะครับ หนึ่ง คือการบริจาคผ่านทางธนาคารพาณิชย์ โดยจะต้องสแกนผ่าน คิว อาร์ Code หรือว่า Barcode และจะต้องแสดงความประสงค์ให้ธนาคารส่งข้อมูลการบริจาคให้แก่กรมสรรพากรนะครับ ช่องทางที่สองคือการบริจาคด้วยเงินสด โดยผู้บริจาคจะต้องแจ้งเลขประจำตัวบัตรประชาชนให้บันทึกข้อมูลบนระบบนะครับ และจะต้องตรวจสอบข้อมูลการบริจาคในระบบ e-Donation ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ผู้บริจาคได้รับประโยชน์อะไร หนึ่ง อำนวยความสะดวกในการบริจาค ผู้บริจาคไม่ต้องเดินทางไปถึงหน่วยรับบริจาคด้วยตนเอง เพราะสามารถบริจาคผ่านแอปพลิเคชันธนาคารบนมือถือได้ สอง ไม่ต้องเก็บหลักฐานการบริจาค เพราะทางธนาคารจะเป็นคนดูแลเอกสารการบริจาคทั้งหมดให้ เพื่อนำส่งกรมสรรพากรให้เราเอง สาม ได้ลดหย่อนภาษีและได้คืนภาษีเร็ว สามารถนำเงินในส่วนที่เราบริจาคไปหักเป็นค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีเงินได้ สี่ สามารถตรวจสอบข้อมูลการบริจาคผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริจาคผ่าน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ได้ลดหย่อนภาษี หนึ่ง บริจาคผ่าน คิว อาร์ Code ที่มีคำว่า e-Donation หรือที่มีชื่อบัญชีหน่วยรับบริจาค ที่จะต้องเป็นชื่อวัด มูลนิธิ โรงเรียน และโรงพยาบาล จะเป็นชื่อบุคคลไม่ได้นะ รูปภาพตามนี้เลย พร้อมเพย์และ e-Donation ครับ ต่อมาข้อสองนะครับ ผู้บริจาคจะต้องแสดงความประสงค์บนระบบการโอนเงินของธนาคาร ให้ธนาคารส่งข้อมูลแก่กรมสรรพากร ในข้อนี้ผู้บริจาคจะต้องระบุวัตถุประสงค์ในการบริจาคนะครับ เพื่อธนาคารจะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่กรมสรรพากรนะครับ ต่อไปข้อสาม ตรวจสอบข้อมูลหลังบริจาคแล้ว สอง วันทำการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ โดยใช้รหัสผ่านเดียวกับรหัสการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ผ่านอินเทอร์เน็ต ครับผม เงินบริจาคที่จะนำมาใช้สิทธิ์ในการหักลดหย่อนภาษีเงินได้นะครับ จะต้องเป็นจำนวนเงินที่บริจาคจริง แต่ต้องไม่เกินร้อยละสิบของเงินได้สุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายและลดหย่อนตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บสาม วงเล็บสี่ วงเล็บห้า และวงเล็บหกนะครับ แห่งประมวลรัษฎากรนะครับ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เราจะคำนวณภาษีนะครับ จะมีให้ลงทั้งภงดเงิน อ่า เป็นภงดเก้าสิบ แล้วก็ภงดเก้าสิบเอ็ด นะครับ ในที่นี้เรายกตัวอย่างมาเป็นภงดเก้าสิบเอ็ด ในข้อแปดนะครับ แล้วก็ข้อสิบ จะเป็นการหักเงินบริจาคนะครับ ที่ยกตัวอย่างมาในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านี้นะครับ โดยเมื่อเราหักค่าใช้จ่ายจากเงินได้แล้วนะครับ จะได้เป็นเงินได้สุทธิแล้วนำมาหักกับเงินบริจาค เราจะหักเงินบริจาคสนับสนุนการศึกษาก่อนนะครับ แล้วก็ยอดคงเหลือเราจะเอามาหักบริจาคอีกหนึ่งตัว เสร็จแล้วเมื่อเราหักเรียบร้อย เราจะเอาเงินได้สุทธิ ที่เป็นสุทธิเลยนะครับ ไปคำนวณเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามขั้นต่อไป ตัวอย่างการลดหย่อนเงินบริจาคนะครับ นางสาวโออุมิ เมงุมิ ได้บริจาคเงินให้แก่โรงพยาบาลเป็นเงิน สามหมื่น บาท กรณีแรก กรณีนี้จะเป็นกรณีที่เงินได้หลังหักค่าลดหย่อน มีจำนวนมากกว่าเงินบริจาคนะครับ เมื่อหัก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เงินได้หลังหักค่าลดหย่อนเป็นจำนวนเงิน สี่แสน หักด้วยเงินบริจาค จะหักได้เต็มจำนวนนะครับ สามหมื่น บาท เพราะว่า สี่แสน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เท่ากับ สี่หมื่น บาท เงินได้สุทธิออกมาจะกลายเป็น สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ในกรณีที่สอง เงินได้หลังหักค่าลดหย่อน ได้แค่ สองแสน บาทนะครับ เมื่อคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้เป็น สองหมื่น บาท แต่ว่าเราบริจาค สาม สามหมื่น บาท จะหักได้แค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เงินได้สุทธิที่เหลือจะเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท จะนำไปคำนวณภาษีเงินได้ตามขั้นต่อไปนะครับ สรุปนะครับ ระบบ e-Donation เป็นระบบของกรมสรรพากรที่ถูกจัดทำขึ้นเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานของผู้บริจาคนะครับ การบริจาคสามารถทำได้ทั้งการโอนเงินผ่านธนาคารไปยังหน่วยต่างๆ และการบริจาคด้วยเงินสดนะครับ เงินที่เราบริจาคไปสามารถนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้สำหรับการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้นะครับ แล้วก็การบริจาคสามารถทำได้ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ e-Donation หรือการ Donate ของเรานั่นเอง หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ